มาออกแล้ว ขณะนี้เพิ่มทรัพย์เป็นตัวนำเซบูตัวที่สอง คุณป้อตัวที่สาม ไทยสร้างสรรค์ตัวที่สี่ที่โค้งป้าย9เพิ่มทรัพย์เป็นตัวนำคู่กับเซบูต่อมาเป็นไทยสร้างสรรค์ และคุณป้อ ที่ป้าย8เพิ่มทรัพย์เป็นตัวนำเซบูตัวที่สองไทยสร้างสรรค์ตัวที่สาม คุณป้อตัวที่สี่เคียวริโอตัวที่ห้า ต่อไปเป็นวันมงคลชัยและเลตโก ที่โค้งป้าย7เพิ่มทรัพย์เป็นตัวนำ เซบูตัวที่สองไทยสร้างสรรค์ตัวที่สามเคียวริโอเลนทางในตัวที่สี่ เลตโกตัวที่ห้า ที่โค้งป้าย6ออกทางตรงเพิ่มทรัพย์เป็นตัวนำเคียวริโอแรงทางนอกตัวที่สองเลตโกแรงทางนอกอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่สามขณะนี้ เคียวริโอแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วนิเคียวริโอเป็นตัวนำติดตามด้วยเลตโก นิเคียวริโอเป็นตัวนำเลตโกตัวที่สองท็อปเฟรมตัวที่สามนิเคียวริโอเป็นตัวนำติดตามด้วยท็อปเฟรมและเลตโก